เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่อยู่กับเรามา สองพัน กว่าปีเนี่ยเขาเก็บรวบรวมกันมายังไง วันนี้เราจะไปตะลุยห้องสมุดปัญญาที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกกันเลยครับ นั่นก็คือพระไตรปิฎกนั่นเอง เอาละครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากคำถามง่ายๆก่อนว่า พระไตรปิฎกคืออะไร แล้วไปดูโครงสร้างหลักของคัมภีร์กัน จากนั้นก็จะเจาะลึกเข้าไปดูเนื้อหาในแต่ละส่วน ย้อนรอยประวัติศาสตร์การรวบรวมสักหน่อย และปิดท้ายด้วยคำถามสำคัญที่ว่าทำไมเรื่องนี้ยังสำคัญกับเราในยุคนี้ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือการทำความเข้าใจชื่อของพระไตรปิฎกนี่แหละครับ คำว่าพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ มาจากภาษาบาลีเลย ไตรก็คือ สาม ส่วนปิฎกก็คือ ตะกร้า ใช่ครับ ตะกร้าสามใบ แปลตรงๆแบบนี้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนที่ยังไม่มีการพิมพ์ เขาก็ต้องหาวิธีจัดเก็บความรู้ใช่ไหมครับ การใช้ตะกร้าเลยแหละครับ เพื่อแยกหมวดหมู่คำสอนที่จารึกไว้บนใบลาน มันเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ฉลาดสุดๆเลย ซึ่งก็บอกเราเป็นนัยๆแล้วว่าคำสอนทั้งหมดถูกแบ่งเป็น สาม หมวดหลักๆ นั่นเอง ถูกต้องเลยครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ก็ลองนึกว่าพระไตรปิฎกเป็นเหมือนห้องสมุดขนาดมหึมา ที่มีชั้นหนังสือใหญ่ ๆ อยู่ สาม ชั้น แต่ละชั้นก็เก็บหนังสือคนละประเภทกันไปเลย วิธีคิดแบบนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมของคัมภีร์ที่ดูเหมือนจะกว้างใหญ่นี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลย โอเค ทีนี้เราพอจะเห็นภาพตะกร้าสามใบ หรือห้องสมุดสามส่วนกันแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วข้างในตะกร้าแต่ละใบมีอะไรซ่อนอยู่ มาเปิดดูกันทีละใบเลยครับ สไลด์นี้อาจจะดูมีรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ แต่มันคือแผนผังภาพรวมทั้งหมดของพระไตรปิฎกเลย จะเห็นว่ามันมี สาม กิ่งหลักๆ ที่แตกแขนงออกไปอีกเพียบเลย เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้ว สาม รากนั่นแหละครับ และนี่คือชื่อของตะกร้าทั้ง สาม ใบครับ หนึ่ง คือ พระวินัยปิฎกว่าด้วยเรื่องของวินัยล้วนๆ สอง คือพระสุตตันตปิฎกที่เป็นแหล่งรวมพระธรรมเทศนา และ สาม พระอภิธรรมปิฎกที่เจาะลึกไปในเชิงปรัชญาและจิตวิทยา เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละส่วนครับ แล้วจะให้เห็นภาพว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ เขาว่ากันว่าคำสอนทั้งหมดเนี่ยแบ่งย่อยได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์หรือ แปดหมื่นสี่พัน หัวข้อเลยทีเดียว โอ้โห คือตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกถึงความลึกความกว้างของคำสอนที่ครอบคลุมแทบจะทุกเรื่องในชีวิตเราเลยล่ะครับ เอาละครับ พอเห็นโครงสร้างภายนอกกันไปแล้ว ได้เวลาเปิดตะกร้าทีละใบเพื่อสำรวจขุมทรัพย์ทางปัญญาที่อยู่ข้างในกันแล้วครับ เริ่มที่ตะกร้าใบแรกกันเลย พระวินัยปิฎกครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันก็เหมือนกับเป็นรัฐธรรมนูญ หรือคู่มือการอยู่ร่วมกันของคณะสงฆ์ที่มีไว้เพื่อให้เกิดความสงบสุข และความยั่งยืนในหมู่คณะนั่นเองครับ ดูจากแผนผังนี้สิครับ จะเห็นเลยว่าพระวินัยปิฎกเนี่ยจัดระเบียบข้อบังคับต่างๆ ไว้อย่างเป็นระบบมากๆ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงพิธีกรรมที่สำคัญ แสดงให้เห็นถึงความละเอียดละออ เพื่อให้หมู่สงฆ์อยู่ร่วมกันอย่างเรียบร้อยครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้ามองว่าคณะสงฆ์เป็นเหมือนองค์กร พระวินัยปิฎกก็คือ คู่มือพนักงาน กฎระเบียบของบริษัทที่ช่วยให้ทุกคนทำงานและอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่น นั่นแหละครับ มาต่อกันที่ตะกร้าใบที่สอง ซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย นั่นก็คือ พระสุตตันตปิฎกครับ ในนี้จะเต็มไปด้วยพระธรรมเทศนา และบทสนทนาต่างๆ ของพระพุทธเจ้า ในตะกร้าใบใหญ่นี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาทุกอย่างมากองรวมกันนะครับ แต่มีการจัดหมวดหมู่อย่างดีเยี่ยม แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มใหญ่ ๆ ที่เรียกว่านิกาย ส่วนมากก็จะแบ่งตามความยาวของพระสูตรบ้าง แบ่งตามหัวข้อบ้าง เพื่อให้เราศึกษาและจดจำได้ง่ายขึ้นครับ ในตะกร้าใบนี้แหละครับ ที่เราจะได้เจอกับคำสอนในหลากหลายรูปแบบ มีทั้งนิทานเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย มีบทสนทนาโต้ตอบ มีคำบรรยายที่ลึกซึ้ง ครอบคลุมตั้งแต่การใช้ชีวิตประจำวัน ไปจนถึงปรัชญาขั้นสูงเลยครับ เดินทางมาถึงตะกร้าใบสุดท้ายแล้วครับ พระอภิธรรมปิฎก ถ้าตะกร้าใบที่แล้วเหมือนการฟังบรรยายทั่วไป ตะกร้าใบนี้ก็เหมือนกับการเข้าคลาสเรียนขั้น Advanced ที่จะพาเราไปวิเคราะห์คำสอนแบบเจาะลึก และเป็นระบบสุดๆ ครับ แผนภูมินี้โชว์ให้เห็นโครงสร้างของคัมภีร์ทั้ง เจ็ด เล่มในพระอภิธรรมครับ เป้าหมายหลักของส่วนนี้ คือการชำแหละและวิเคราะห์สภาวะของจิตใจและสสารอย่างละเอียดยิบ เพื่อให้เข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริงตามหลักพุทธศาสนาแบบถึงแก่นเลย จะเรียกว่าตะกร้าใบนี้เป็นตะกร้าสำหรับนักวิชาการหรือนักจิตวิทยาก็ว่าได้นะครับ เพราะเนื้อหาจะเน้นการวิเคราะห์เชิงตรรกะและปรัชญา ออกแบบมาเพื่อการศึกษาและทำความเข้าใจโลก และจิตใจในระดับที่ลึกซึ้งที่สุดจริง ๆ เราเห็นเนื้อหาในตะกร้าทั้งสามใบไปแล้ว แต่เคยสงสัยไหมครับว่า กว่าจะมาเป็นคัมภีร์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันมีที่มาที่ไปยังไง เรามาย้อนเวลากลับไปดูการเดินทางของคำสอนเหล่านี้กันสักหน่อยครับ เรื่องที่น่าทึ่งมากๆก็คือพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ได้มีใครคนเดียวเขียนขึ้นมานะครับ แต่เป็นผลจากการรวบรวมที่ใช้เวลาหลายร้อยปี เริ่มต้นจากสมัยพุทธกาลที่ยังเป็นการท่องจำแล้วบอกต่อๆกันมา พอหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็มีการประชุมครั้งใหญ่ เพื่อรวบรวมคำสอน หรือที่เรียกว่าการสังคายนา แล้วก็ทำแบบนี้ต่อมาอีกหลายครั้ง จนในที่สุดก็มีการจารึกลงเป็นลายลักษณ์อักษรสืบทอดมาจนถึงเราทุกวันนี้ครับ แล้วด้วยความที่เนื้อหาดั้งเดิมมันลึกซึ้งมากๆนะครับ ก็เลยมีคัมภีร์รุ่นหลังๆ ที่เขียนขึ้นมาเพื่ออธิบายเพิ่มเติมอีกที เหมือนกับว่าพระไตรปิฎกคือตำราเรียนหลัก ส่วนอรรถกถาและฎีกาก็คือหนังสือคู่มือหรือไกด์บุ๊กที่ช่วยให้เราอ่านตำราหลักได้เข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองครับ มาถึงส่วนสุดท้ายและอาจจะสำคัญที่สุด แล้วทำไมคัมภีร์ที่อายุ สองพัน กว่าปี ถึงยังคงมีความหมายกับผู้คนมากมายจนถึงทุกวันนี้ จริง ๆ แล้ว ความสำคัญของพระไตรปิฎกมันไปไกลกว่าเรื่องศาสนานะครับ มันเป็นเหมือนมรดกทางปัญญาของมนุษยชาติเลย ที่ให้แนวทางในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีคุณธรรม และที่สำคัญคือ เป็นเหมือนแผนที่ให้เราได้สำรวจ และทำความเข้าใจกลไกที่ซับซ้อนของจิตใจเราเอง และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้เราไปคิดกันต่อ ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างหมุนเร็วไปหมด และเต็มไปด้วยความท้าทาย ปัญญาจากตะกร้าทั้ง สาม ใบ ที่สืบทอดกันมานับพันปี จะมอบคำตอบหรือเครื่องมืออะไรให้กับชีวิตของเราในวันนี้ได้บ้าง ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับ